โอมชานติ วันนี้วันที่ 18 เดือนมกราคม ปี 2025 เราจะมาฟังคำพูดอันสูงส่งล้ำค่าที่แสนหวานของบัพดาดา ซึ่งพูดในวันที่ 18 เป็นวันแห่งการจดจำระลึกถึงของบิดาสี โอมชานติ พ่อทางจิตวิญญาณนั้นกำลังมีการสนทนาจากหัวใจถึงหัวใจอยู่กับลูกๆ แล้วกำลังให้การสอนกับลูก มันเป็นหน้าที่ของพ่อที่จะให้การสอนกับลูก และเป็นหน้าที่ของกูรูที่จะแสดงให้ลูกเห็นจุดหมายปลายทางของลูก จุดหมายปลายทางนั้นก็คือการหลุดพ้นและการหลุดพ้นในชีวิต สำหรับการหลุดพ้นแล้ว การแสวงบุญแห่งการจดจำสำคัญ และสำหรับการหลุดพ้นในชีวิต มันสำคัญจำเป็นมากๆที่จะรู้จากตอนต้น ตอนกลางและตอนจบของสิ่งสร้าง วงจร 84 ชาติเดี๋ยวนี้กำลังจะจบ แล้วเดี๋ยวนี้เราก็จะต้องกลับบ้าน โดยการพูดกับตัวลูกเองในหนทางเช่นนี้ ลูกก็จะอยู่อย่างมีความสุขมากๆ แล้วลูกก็ยังจะให้ความสุขกับคนอื่นๆ ลูกจะต้องมีความเมตตาที่จะแสดงให้เขาเห็นหนทาง ที่จะทำให้พวกเขากลับมาสาโทปทานจากที่ทาโมปทาน บาบาได้อธิบายความลับอันลึกล้ำของบุญและบาปให้กับลูกๆ บุญคืออะไรและบาปคืออะไร บุญอันใหญ่ยิ่งที่สุดก็คือการจดจำพ่อและเตือนคนอื่นๆด้วยเช่นกัน การเปิดศูนย์ การใช้ร่างกาย จิตใจ และทรัพย์ของลูกในการรับใช้คนอื่นคือบุญ การได้รับอิทธิพลโดยการคบเพื่อนคนอื่นๆ แล้วต่อมามีความคิดไร้สาระ สูญเสียเวลาของลูกในการคิดถึงคนอื่นๆแล้วเป็นบาป ถ้าในขณะที่ทำบุญ บางคนนั้นทำบาป ต่อมารายได้อะไรก็ตามที่หามาก็จะถูกทำให้จบสิ้นไป บุญอะไรก็ตามที่ได้แสดงมาทั้งหมดก็จะถูกทำให้จบลง แล้วต่อมาแทนที่จะเป็นบัญชีรายรับ มันก็จะเป็นบัญชีรายจ่าย สำหรับดวงญาณที่มีความรู้ การลงโทษต่อการกระทำบาปแล้ว คือ 100 เท่า เพราะพวกเขานั้นมาเป็นผู้ที่ประณามสัตกุรู นี่แหละทำไมพ่อจึงให้การสอนเหล่านี้กับลูกๆ ลูกๆที่แสนหวาน อย่าได้แสดงการกระทำที่เป็นบาป จงปกป้องตัวลูกเองจากการได้รับบาดเจ็บจากกิเลส พรขอให้ลูกนั้นจงมีประสบการณ์ของความรักที่แท้จริงและมีประสบการณ์กับการเป็นเพื่อนกับพ่อบรามาผู้ที่มีพันพันมือตลอดเวลาในปัจจุบันบทบาทของพ่อบรามาพร้อมด้วยพันพันมือนั้นกำลังถูกแสดงดังเช่นที่มือของลูกนั้นไม่สามารถที่จะทำสิ่งใดได้โดยปราศจากลูกดวงญาณในหนทางเดียวกันมือของลูกนั่นก็คือลูกๆไม่สามารถทำสิ่งใดๆได้โดยปราศจากบัพดาดาในทุกๆงานนั้นมีการช่วยเหลือของพ่อก่อนในขณะที่บทบาทของการก่อตั้งก็กำลังถูกแสดงบัพดาดานั้นอยู่กับลูกๆในทุกความคิดและในทุกวินาทีเพราะฉะนั้นอย่าได้ใส่ม่านของการแยก และอยู่อย่างแยกในโยคะ จงเคลื่อนไหวไปในคลื่นของมหาสมุทรแห่งความรักร้องเพลงสรรเสริญของท่านและอย่าได้รับการเจ็บปวด รูปแบบทางปฏิบัติของความรักต่อพ่อก็คือการมีความรักสำหรับที่จะทำงานรับใช้ คติพจน์ประสบการณ์และการฝึกฝน ในสภาพที่ปราศจากร่างคือพื้นฐานของการได้รับอันดับข้างหน้าอัจฉะโอมชานติ